สวัสดีค่ะ วันนี้ปาจะพาออกไปเก็บเห็ดหมอกกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ มีเห็ดหมอกแล้วก็เห็ดขอนสนนะคะ เดี๋ยว ขึ้นไปดูกันเลยค่ะ นี่เนาะ ปานึกว่ามันหมดหน้าเห็ดแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ย ดงเห็ดหมอกเลยนะคะเนี่ย แต่ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ดูสิคะ ทั้งเห็ดหมอก เห็ดขอนสน ดู ดู แล้วดูสองดอกนั่นนะคะ ดูสิ มีแต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ย ปานึกว่ามันหมดแล้วไง ก็เลยไม่ได้เข้าป่าสักที นี่คือเห็ดขอนสนเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เห็ดขอนสนอีกพุ่มหนึ่งนะคะ ดอกใหญ่มาก นี่แก่แล้วนะคะเนี่ย เรามาไม่ทัน แก่หมดแล้วค่ะ เห็นไหม แก่หมดแล้ว มาไม่ทัน โน่นก็อีกสองดอกนะคะ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง เห็ดขอนสนนะคะ นี่เป็นดอกเล็กเขาเห็นไหมคะ นู่นอีกดอกหนึ่งนะคะ ดอกใหญ่มากเลย นู่น เรียงกันไปนู่นเลยนะคะ นู่น ลงไปข้างล่างเลยอ่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ย ตื่นเต้น ปานึกว่ามันหมดหน้าเห็ดแล้วนะเนี่ย โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย ดูสิ ดูสิ เขาแบบเรียงกันสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่โอ้โหอะไรหนาม เก็บเห็ดกันเลยค่ะ ขอใส่ถุงมือก่อนเนาะ หนาวมาก นี่นะคะคือเห็ดหมอกเนาะ ดอกใหญ่มาก ดูเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมคะ กลิ่นเขาจะคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้า เนี่ย เยอะเลยค่ะ เป็นน้ำแข็งเห็นไหม หนาว หนาวมาก มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูดอกนี้นะ จะให้ดูดอกนี้นะคะ อู้ เป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมคะ หนาวมาก เท่าหน้าปลาเลยเห็นไหมคะเนี่ย ปาไปดูใน YouTube แล้วเนาะ เห็นพี่ๆเขากินกันอะ ขาเน่าแล้วเห็นไหม อุ้ย หนอนเจาะหมดแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ ดูกลุ่มนี้ เดี๋ยว มองไม่เห็นหน้า ดูสามดอกนี้สิคะ ดู เอา จะวางตะกร้าไหนดีเนี่ย เก็บวางไว้ก่อนเนาะ เนี่ยป้าจะให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหม มันเน่าแล้วอะ แต่ดอกเขาสวยมากเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นดอกเล็กของเขาเห็นไหม โอ้โห มาไม่ทัน ให้ดูสองดอกนู่นนะคะ นู่นเห็นไหม เห็นไหมคะ มันชุ่มน้ำมากเลยนะ ดู อู้กินไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย กินไม่ได้ก็เอาไว้เป็นพันธุ์เขาปีหน้าเนาะ ดูสิ น่าเสียดายมาก เขาจะออกเป็นทางเลยนะคะ เนี่ยจะให้ดูเห็ดขอนสนเนี่ย ปานั่งทับอยู่เนี่ย กล้องมันก็ไม่ ไอ้นั่นอะ เนี่ยเห็นเห็ดขอนสนไหมคะ เห็ดขอนสนนี่ก็แก่มากแล้วเห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามน้องปลาเสมอนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหม บ๊ายบาย